ตัวกินเที่ยง
โอ้นกกระปูดเขา
นกกระปูดกับเขา
อันนี้มดแดงเจาะ
มดแดงกับหุ่มจ้อ
สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เจอแล้วครับผมช่องช่างนาโคกหินแห่ครับผม วันนี้นาโคกก็จะมาตามไม้สามกุก แถว หนองหางทองครับ สามกุกก็คือว่าคือแจ้งข่าวพี่น้องไปเที่ยวก่อนนะครับที่ผมมาตามรอบนั้นบ่ได้มื้อนี้ผมมาตามไหมครับ มื้อนี้ก็ไปมากับไผแน่ครับก็ไปติดตามเราชมกันครับผม
คันบ่เต็มดอกนกบ่ท่านได้ขึ้นคัน
เป็นไงการแซมพะเนียดบอกพี่บอกน้องเสี้ยนไหมในแมง FC เสี้ยนไหมเนี่ย
ย้ำกับนี่แหละครับ
แซมหนามันเด้จะเสียน
เพราะ
โอ้ยอย่าแซมพะเนียดได้ซื้อ
หนานะครับ
แซมเป็นหยังตั้งแต่เข้ามาต้อนบ่แซมเขาก็ยังต่อตัว แต่ว่านี่
เฮ้ยดวง บอกแน่นี่
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้ยดวง
พะเนียด บ่ต้องไปแซมหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
วันนี้มาแล้วครับ
มันคือหั่งหนู
<laughs> บอกวิธีเทียเซียนใหม่เพิ่นอยากเล่นเนาะ
ผู้ใดตั้งแต่เขาต่อบ่แซมมันก็
มันก็นักเทียมันก็ถามมาอยู่ว่าวิธีแซมเพิ่นเนี่ยจังไดแซมหลายเป็นไดเนาะจังได๋เขาจะว่า
ตั้งแต่เขาต่อบ่แซมมันก็ต่อดอกครับ ที่ขี้ไก่มาเห็นเขาบ่แซมหอยอยู่เสาไฟฟ้า โอ้มันองค์การไฟฟ้าวะ
มันว่าอีกแล้ว
ว่ามันเข้ามาปลดสายไฟกันดอกเดี๋ยวเบิ่งมันโอนนกต่อเว้ย
บริหารส่วนตำบล
<laughs> เอาน้ำดอกเด้อ
วันนี้เอาตัวไหนมาครับวันนี้เอามาอีกตัวครับไอ้ดวงวันนี้
มาสองตัวครับเอา เจ้าเรียกเงินมาครับกับไอ้ สองกุกกูอ้างครับ
อ๋อเขาวางมากเนาะ
ว่าเดี๋ยวนกเลี้ยวออกกับว่าบ่เป็นตาออก เขาก็ป้งขน เอาละเอาต้นนี้ก็พอแล้วครับมันหนาพ้นเลย
อ๋ อหนาโบดเอาไปไหนกันเนาะ
ก็สร้างมันเถอะว่าห้ามันแดดออก
ติดตามชมเลยครับผม อาจารย์สว่างไกลแล้วไปไหนนี่
ว่าครับ
แซมขักแซมเนี่ยอะไรเถอะ
มันขันยังล่ะตัวนั้นมันก็ต้องเงียบ
มันเดียนนี่แล้วนก หนัง
ทีมงานในงานคำทางแล้วครับผม
ไป
ไป
เดี๋ยวแล้ว
ตามเบิ่งน้ำกันครับ ว่าอย่างไรสามกุกสิบหมานบ่มื้อนี้ ครับผม ออกล่าเต็มที่เต็มประตูแล้วครับ <laughs> เจ้าสามกุก มื้อนี้สิมีหมานบ่ครับผม ก็ค่อยรับชมไปกันเรื่อยๆครับผม เรียบร้อยเลยไป โอ้ย ไอพี่น้องยายมึงนกกระปูดเขาแล้วครับผม
นกไหม
<laughs>
ต้นกระจายยังวะ
โอ้ย
ตาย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 
นกปูดเขาพี่น้องนกไอ้ดวงเราครับ
บ่ติดพะเนียดเสยไหม
โอ้ เกือบปลอดครับผม
นกผมก็เห็นนกกระปูดบินเขาแล้วครับบางอย่างนี่ผมเลยเรียนไป
นี่หมายที่สองในดวงเนาะ โอ้เป็นไงนี่หมายสองเป็นไง
ชัวมันยากเนาะ
นกเหนียวว่านกอ่ะ
เฮ้ยให้เขาอม
<laughs> คุณครับอาจารย์สว่างยางคุณครับผมย่านตะบริใส่ครับ ได้ยินเสียงนกเสียงไง
นี่ ผ่านมาก
ไปครับทีมงานไอโอกาสมันใส่ก่อนเลยครับผมเอาแต่เรียกใส่มันใกล้ๆทางนี่นะครับโอ้นกกระปูดเขา
ก็กินเที่ยง นกกระปูดกับเขา
อันนี้มดแดงเจาะ
มดแดงกับหุ่มจ้อ โอ
มื้อนี้
้
ผ่านแล้วมื้อนี้ครับ นกตัวเก่งเลยครับนี่ตัวนี้ วายุนกคือบ่ขันหน่อยเนาะ โอ้
พูดนะ
เอานกไปรักษาครับผม
เอาครับเพิ่นเป็น ตัวนก
โอ้ยหมด
ใส่นกบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังครับ
นก
นี่ละ
ตื่นมดแดงเนาะครับพี่น้องโอ้ซอยเลย
โทษฐานการเบิ่งบ่ดีครับ มดแดงเพิ่นว่า
ตายเลยครับตัวเก่งเลยครับผมเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย
นี่แหละครับวิธีแก้เพิ่นคือเอาน้ำเช้าเขาหรือน้ำมาเขาเฮาเนาะครับ เป่า แก้พิษมดแดงแหน่จักหน่อยครับ
จัดว่าเซียนไม้นะครับผมแต่นี่คือ เหตุสาธิตซื้อ
เป่าให้คู่มือเนาะครับ แก้พิษมดแดงน้ำเช้าเขาเฮา
จะย่างบ่ย่างครับนกอ้วนอ้วน ขาขาวหมดเลยครับ
เห็นว่ามันอ้วนหลาย เอาครับนี่แหละครับ
โอ้แล้วคลิปนี้ก็จำนี้แล้วครับพี่น้อง
แนวแก้มันก็ได้ สังเกตเบิ่งครับเนี่ย
เอาใจซอยกันครับ
เป็น น้ำเช้าเขาเนาะครับ เป่าเพราะว่ามดแดงมันสิเหี่ยวใส่ตานก ต่อเฮาเนาะครับ เฮาก็ต้องรักษาตามันด้วยการเป่า
โอ้
เพราะว่ามันหยอด คันสิซื้อยาหยอดตามาหยอดให้มันก็บ่ได้เนาะครับ แต่ว่าดีก็มียาไอ้นั่น ยาป้ายตาก็ดีคือกันล่ะครับลองเบิ่ง แต่ว่าสูตรโบราณก็นี่ล่ะครับ น้ำมาเขาหรือน้ำเป่าเฮานี่ล่ะครับ เป่าเอาโลด
โอ้พี่ไอ้ตำไตปีกแต่เลย
มันเหมือนได้มันก็จิกออกเองดอก
เนาะคือประกัด
มันตายแล้วล่ะซุมนั่นน่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ
เอาฝากไว้ครับ
ไอ้นะครับเป็น
เป็นบทเรียนกับอุทาหรณ์
ความรู้
เซียนต่อนก
หน่อยครับผม
ก่อนจะวางพะเนียดต้องดูดีๆ
ก็เช็ คเบิ่งก่อนนะครับผม นี่แหละครับครับว่าพวกเราบ่เช็คดีๆนี่เขาสิเสียนกต่อเป็น ราคามันก็สูงครับนกต่อ โอ้ ตัวจริงเลยครับเนี่ยคู่อ่าง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ